สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับหัวหน้าทีมขายที่อีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ที่นี่นะครับวันนี้จะพามาชมตัว MU-X รุ่นเริ่มต้นนะครับเป็น MU-X 1.9 ตัว Active ครับ สำหรับตัว Active เนี่ยก็คือเป็น MU-X รุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยที่กำลังจะเปลี่ยนรถสักหนึ่งคันอยากได้เป็นแค่รถ 7 ที่นั่ง ราคาไม่สูง ไม่ได้เน้นออปชั่นเยอะครับก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย หรือว่าอนาคตเราจะเอารุ่นนี้ไปแต่งไปเปลี่ยนล้อแม็กไปเปลี่ยนเบาะหนังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราพามาดูออปชันกันนะครับของรุ่นนี้ ครับสำหรับ MU-X ในรุ่นตัว MU-X 1.9 Active นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,184,000 บาท มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ ก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงินและก็สีขาวมุกเหมือนอย่างคันนี้นะครับ สีขาวมุกเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นมา 12,000 บาทครับ แล้วก็สำหรับตัวออปชันเนี่ยมันมีอะไรต่างๆกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูจุดเด่นๆกัน สำหรับทางด้านหน้าครับตามดีไซน์ใหม่ 2025 นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนไฟปรับเปลี่ยนกระจังหน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยในรุ่น Active จะยังไม่ได้มีนะครับ แต่ก็สามารถเพิ่มเติมเข้ามาได้ ตัวเซ็นเซอร์ก็ยังไม่ได้มีเข้ามาให้ ส่วนในเรื่องของสีก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดครับ ล้อจะเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ มาให้ก็คือจะเหมือนกับลายเดิมปี 2023 เลย ส่วนด้านข้างจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างเข้ามา ส่วนกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับก็คือจะเป็นสีพลาสติกเดิมๆเลย บันไดข้างอะไรต่างๆ มีให้ครบหมดแล้ว มือเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั้นๆครับ ทางด้านหลังนะครับ ตัวสำหรับ MU-X Active เนี่ยครับ ไฟท้ายจะให้มาเป็นแบบไฟท้าย LED เหมือนกับในรุ่นตัวท็อปๆเลย แต่ด้านหลังเนี่ยครับฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยครับจะยังไม่ได้มีมาให้นะครับแต่เป็นฝาท้ายแบบปกติก็คือเป็นนวดแต่มีน้ำหนักเบา ในเรื่องของด้านหลังนะครับพอเวลาเราเปิดเข้ามาแล้วครับ มันก็สามารถพับเบาะได้กับตัวได้เหมือนกับตัวท็อปๆเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสามารถพับเรียบได้พับตอน 2 จริงๆลงไปได้อีกนะครับ หรือจะพับแค่ฝั่งเดียวก็ได้ ด้านขวามือตรงนี้ครับก็จะเป็นที่ใส่ กุญแจแม่แรงอะไรต่างๆ จะอยู่ในนี้นะครับ ฝาท้ายถึงไม่ใช่ไฟฟ้า แต่ก็มีน้ำหนักเบามากๆนะครับ ทางด้านบนหลังคานะครับ เสาอากาศเนี่ยเขาใช้เป็นแบบเสาอากาศทางด้านหน้าเข้ามาเป็นเสานะครับ แล้วก็ราวหลังคาเนี่ยจะยังไม่ได้มีให้ แต่เราก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับตัวท็อป เมื่อเวลาที่เราจะใส่ rack หลังคาเพิ่มอยากใส่ของสัมภาระด้านบนนะครับ ก็แนะนำไปใส่เปลี่ยนเป็น rack หลังคาได้เช่นเดียวกัน เรามาถึงทางด้านภายในนะครับ ภายในของตัว MU-X Active นะครับ เขาจะให้มาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำล้วนทั้งหมดเลย รวมถึงทางด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวผ้ากำมะหยี่เช่นเดียวกัน ก็คือจะยังไม่ใช่เบาะหนัง ก็คืออาจจะมีตัวสิ่งนี้แหละครับ ที่ลูกค้าอยากได้เป็นเบาะหนังกันเข้ามาให้มันพร้อมกับการใช้งาน ก็เราใช้อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ ให้มันเก่าให้มันเปิดไปก่อนก็ได้ วันหนึ่งเรามีงบค่อยไปเปลี่ยนก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าเราจะตกแต่งกับทางศูนย์ก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องของตัวออปชันนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่เขาให้เบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้ว แล้วก็เกียร์ออโต้ เป็นเหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างเลยก็คือเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดครับ หน้าจอกล้องมองถอยมีให้แล้วนะครับ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งหมดครับ Airbag เนี่ยจะมีคู่หน้าก็คือจะมีด้านคนขับ 1 ลูก แล้วก็ด้านคนนั่งอีก 1 ลูกนะครับ เรื่องของ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ในรถของตัวMU-X ตัว Active นะครับ อันนี้เป็นในเรื่องของตัวเปิดปิด แอร์ทางด้านหลัง ให้ด้านหลังไปเร่งแอร์เองได้ อันนี้ก็เป็นปรับไฟหน้า อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Regen ตัวที่เผาไหม้ตัวกรอง DPD ครับ เมื่อเวลาที่มันเกิด การเต็มเกิดขึ้น แต่โดยปกติแล้วครับ มันจะ regen อัตโนมัติอยู่แล้ว สำหรับในรถยูโร 5 นะครับมาถึงในเรื่องระบบความปลอดภัยครับ ความปลอดภัยเนี่ยมีให้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับในรถตัว MU-X Active ก็คือมี ระบบควบคุมการทรงตัวมาให้ ระบบช่วยลงทางลาดชันมาให้ แล้วก็อันนี้จะเป็นระบบเป็นปุ่มปิดระบบ idling stop start นะครับ ก็คือเวลาที่เราไปติดไฟแดงแล้วรถมันจะดับนะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่มปิดให้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ หน้าปัดก็จะเป็นแบบดิจิตอลด้วย สรุปนะครับสำหรับในรุ่นของ MU-X ตัว Active เนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้าที่อยากจะเปลี่ยนรถสักหนึ่งคันเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง แต่ไม่เน้นออปชันอะไรมาก แล้วก็ไม่ต้องการรถที่มันราคาสูงมากนะครับ ราคาจะแค่ 1,184,000 บาท ซึ่งถ้าเป็นรถ 7 ที่นั่งบ้านเรานะครับ ในราคานี้จะไม่มีเลยก็จะมีตัว MU-X ของเรานี่แหละตัว Active นี่แหละที่จะมีมาในราคานี้สำหรับแคมเปญนะครับแคมเปญในเรื่องของ MU-X Active ก็คือตอนนี้จะมีส่วนลดเกี่ยวกับสุขยกตระกูลก็คือครอบครัวอีซูซุเนี่ยให้ 20,000 บาท หรือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดนะครับ จะเป็นดอกเบี้ย 1.89 1.39% เข้ามาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่เป็นรีวิวสั้นๆสำหรับ MU-X Active ครับเผื่อใครมีโครงการอยู่ครับ